HappyGachaDay
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Channel Easy Team Life นะครับ วันนี้เราอยู่กันในคลิป HappyGachaDay นะครับ ในเกมสามก๊กหัวร้อนนะครับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนวจัดทีมต่อสู้ตะลุยด่านนะครับ เก็บดาว ในส่วนของรีวิวขอไม่ทำแล้วกันนะครับ เกมนี้เพราะว่าระบบก็คงจะรู้ๆกันนะครับ เล่นกันไม่ได้ยากเลยนะครับ ระบบ ในส่วนของงานภาพนะครับ จะเป็นเหมือนเรโทรย้อนยุคนะฮะเหมือนเราได้ย้อนไปเล่นเมื่อ10 กว่าปีที่แล้วนะ เรามาพูดถึงในส่วนของ HappyGachaDay กันดีกว่า ผมเล่นเกมนี้มาได้1วัน เกมนี้ค่อนข้างจะแจกเยอะอยู่นะครับ แล้วก็มีโค้ดด้วย เดี๋ยวผมแปะโค้ดไว้ตรงนี้นะครับ เล่นมา1วันยังไม่ได้เติมนะครับ เก็บใบสุ่มมาได้ ประมาณ 90 กว่าใบ 94 ใบใบสุ่มขั้นสูงนะครับ แบบพรีเมียมเนี่ยสีม่วงเนี่ยได้ 94 ใบ แล้วก็เพชรอยู่ 35,385 เม็ดนะครับ ในส่วนของเพชรเนี่ยก็ควรจะเข้ามาเก็บบูชาเทพเจ้านี่ก่อนเนาะก็ สมมุติว่าเราได้เพชร 50,000 เรามากด มันก็จะสุ่มให้เราได้สูงสุดอยู่ที่ 54,000 เอ้ย 94,000 นะครับ ก็อาจจะสูงสุด แต่ตอนนี้ของผมมันได้แค่ 35,000 น่าจะตันละ เขาเหมือนจะบังคับให้สุดท้ายเราจะต้องเติมนะครับ ภายใน 1 วันให้ได้ 50,000 กว่า แม่งก็ต้องลุยภารกิจไปได้ให้ได้ 50,000 กว่า เพื่อที่จะมา กาชา แล้วก็อาจจะได้เพชรเพิ่มนะครับไอ้ตรงนี้ระบบนี้ก็เหมือนกับเกมแนว VIP ทั่วไปเนาะ ก็ลองเข้ามาตรงนี้อย่าลืมแล้วกันนะครับ ตรงมุมนี้นะ บูชาเทพเจ้านะครับ ไปแล้วในส่วนของ HappyGachaDay นะครับ ตรงตู้กาชาเนี่ย เท่าที่ผมดูนะ ผมพยายามคลิกหา rate มันก็ไม่มีนะครับว่า ตัวไหนให้ rate เท่าไหร่นะครับ มีอยู่แค่รูปของตัวละครแล้วก็ระดับของตัวละครเท่านั้น rate 1% 2% 3% หาไม่เจอนะครับ ถ้าใครหาเจอก็ช่วยคอมเมนต์บอกผมหน่อยแล้วกันนะครับ ในส่วนของระดับสูงสุดของในตู้จะอยู่ที่ 3S จะมีอยู่แค่ 4 ตัวนะครับ แล้วก็ 2S นะครับ ไล่ลงมา แล้วก็ S+ นะฮะ แล้วก็ 1S นะครับ แล้วก็ต่ำลงมาเรื่อยๆก็จะเป็น A นะครับ ต่ำสุดก็คือ A เนาะ ในตู้สีม่วงนี่นะครับ ตู้ใบสุ่มระดับสูงนะครับ ผมหาเรทไม่เจอจริงๆ ก็ วันนี้เราสุ่มกันเลยผมมี 95 ใบแล้วก็ 35,000 เพชรนะครับ สุ่มทีละ 50 ใบแล้วกันเนาะ ว่าถ้า100เดี๋ยวอาจจะดูลำบากหน่อย เอา 50 แล้วกันนะครับ ไป ลองดูว่าจะได้ 3S สักกี่ตัวนะครับ อุ้ย มันมาอย่างนี้เลยเหรอ โอ้ มาแบบปุ๊บแบบอะไรเนี่ย ไม่มีเอฟเฟกต์ให้ดูเลยนะฮะ แล้วก็ลากดูลากได้ เดี๋ยวผมลากก่อน มีชิ้นส่วนนะฮะอ๋อ ส่วนใหญ่มันจะเป็นชิ้นส่วนนะครับ มันก็เลยแบบ เป็นตัวถ้าเป็นตัวมันจะไม่มีเป็นเศษจิ๊กซอว์ตรงนี้นะครับ คือไม่ดีอ่ะไม่ได้ตัวดีเท่าไหร่นะครับ มีแต่ชิ้นส่วนที่เป็นตัวสีแดงของโจโฉเท่านั้น โหดมากครับ อ่ะต่อไป50ครั้งก็ โอเคผมลองไปสุ่ม100ครั้งเลยจะดูลำบากพัน100ครั้งเนี่ย ก็ใช้ 30,000 เพชรนะครับไป ดูดิสีแดงๆนะฮะ สีแดงๆที่เป็นตัวมันจะได้ป่ะ โอ้เป็นเศษส่วนใหญ่จะเป็นเศษแล้วก็พวกหินไอเทมนะครับสีแดงเศษนะฮะ โอ้สีม่วง ไม่มีเลย มีส่วนที่เป็นตัวก็ไม่เนี่ยฮะแค่แถวๆเนี้ย สีทอง 1S 2S นะครับ โหดมากไม่มีเลยนะ โอเคเหลืออีกลอง100ครั้งต่อเนื่องนะฮะ อีกรอบหนึ่งทองไม่พอ งั้นก็เหลืออีก50ครั้งนะฮะ เก็บกล่องก่อน50ครั้งไม่ได้เพราะเราเหลืออีกแค่40กว่าเราต้องสุ่มทีละ10ครับ เศษหมดเลยนะโหดมาก กดต่อเนื่องอ่ะจะได้ขุนพล S+ หรือสูงกว่าแล้วครับแต่ผมว่าขั้นต่ำคือ S+ นั่นแหละ ออกมาเป็นตัวไม่เห็นเลยนะเนี่ย ไม่มีเลย โอ้ได้โจโฉแดงมา1ตัวครับ โอเค ระดับ 2S นะครับ 3S นี่ไม่ต้องพูดถึงไม่ได้เลยนะครับ เราลองไปดูที่หน้าตู้แล้วกันหน้าตัวละครของผม เนี่ยนะฮะตัวที่ได้ ตัวพวกนี้ผมมีอยู่แล้ว 3S นี่เขาแจกมาตั้งแต่ตอนแรกนะครับแล้วก็มาเช็คกันดิรีเช็คอีกทีหนึ่ง ก็ได้โจโฉเมื่อกี้ครับเป็นตัวละครมา1ตัวที่ดีที่สุดในการสุ่มครั้งนี้นะครับ แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็น S+ A แล้วก็ S นะฮะ เนี่ย แค่นี้เองอ่ะโอ้โห แจกเยอะนะครับแต่ตัวนี้จะเป็น เศษชิ้นส่วนนะครับมันยังไม่ครบ ตัวที่เป็นตัวก็อยู่ข้างบนนี่แหละ ก็ถือว่าแจกเยอะแต่ก็เค็มอยู่นะครับสำหรับเกมนี้ก็ลองโหลดมาเล่นดูก็ได้ครับเพลินๆใต้คลิปนะครับลิงก์โหลดอยู่ใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้จบแต่เพียงเท่านี้เลยแล้วกันขอบคุณที่รับชมเดี๋ยวไปเจอกันใหม่ คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย